สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มากินข้าวกับยายติ๋วค่ะ ไข่เจียวหอมหัวใหญ่ พริกป่นใส่น้ำปลามะนาวลูกหนึ่งค่ะ ทำมาใหม่ๆเลย มาเด้อค่ะเด้อ มา มาแซ่บๆน้ำยายติ๋วจ้ะ อืม ยายติ๋วมักเผ็ดๆจ้ะ นี่ พริกคั่วเอา เห็นไหมคะ ยายคลุก คลุกข้าว ใส่พริกป่น กินกับไข่เจียว ทอดหอมหัวใหญ่จ้ะ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอาการอยากเผ็ดซีดๆกับยายมา อืม ไข่เจียวกระทอดมาห่อนๆ ที่จริงยายอยากใส่ชะอมอยู่ ลืมคิดพ้อ ปลูกอยู่หลังบ้านกำลังงามเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ เปรี้ยวสาใจเลย ใส่มะนาวลูกหนึ่ง มาจ้ะ คำโอ ไข่ ไข่เจียว ล้านวิว <laughs> ร้านยายติ๋ว ร้านน้องพาว <laughs> พริกป่นจ้ะ ส่วนเอาเลย พริกขัวเอาพร้อมนะ มาคำโอโอจ้า มานะคะแซ่บๆนำกันจ้า คิดอยาก เป็นหมูเป็นกุ้ง เป็นไก่กะมีจ้ะ เผ็ด <laughs> มา กินน้ำ โอ้ย มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากซีดซีดน้ำยาย ข้าวทัพพีครึ่งเด้อค่ะเด้อนี่ มาค่ะ ถ้าแรกไปเจ้าสองทัพพี ได้บ่เบิดจ้ะ มาจ้ะหอมหัวใหญ่ ได้มากแล้วจ้ะ ใส่หลายๆยายใส่เบิดเลยหัวหนึ่งจ้ะ หอมหัวใหญ่ หัวหนึ่งกระเทียมสองกีบ กระเทียมยายบดเจียวใส่นะคะ ยายซอยสดใส่ ตอนตอนนั่น เป็นโรคเบื่ออาหารยาย มาเด้อมาเด้อโอ้ แซ่บๆจ้ะ ยายยายติ๋วจะอ้ำคำสุดท้ายให้มึงเด้อ <laughs> ยังอยู่หน่อยนึงแต่ว่าก็กินเบิด อืม มันจะเน่า แล้วจิ๋วขอจบคลิปจากพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามากินข้าวไข่เจียวกับแม่ติ๋วจ้า บ๊ายบาย love love ทุกคนจ้า